ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ผมช่างพรนาถอนนะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิว ส่งงานนะครับของคุณ ชนทิชานะครับกลิ่นฉายนะครับ คนจังหวัดอยุธยานะครับ แฟนของพี่เขาสั่งมานะครับ แต่เฟซก็พี่ฟาดินหรือว่าอะไรเนี่ยครับ สั่ง มีดเดินป่ามานะครับ พร้อมปอกนะครับ จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นะครับ นะครับ
เตะออกมันได้ซากหรือเอาไม้ก่อน
ก็ อาศัยสถานที่วัดนะครับ ถ่ายทำนะครับ ลืม ถ่ายทำมาจากบ้านนะครับ พอดีเพื่อนโทรไปบอก อาจารย์อยากได้มีดมาใช้งานในวัดก็เลยเข้ามาหานะครับ ก็ถือโอกาส กินข้าวเที่ยงเลยนะครับ ประหยัดนะครับ ก็ถือโอกาสรีวิวด้วยนะครับ มีดทำจากเหล็กแหนบนะครับแหนบรถ10 ล้อนะครับ ฝักและด้ามก็เป็นไม้พะยูงนะครับ รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ
เอาแบบ
นะครับ
เอาแบบเอามาซุกกัดใส่ลูก
ไม้พะยูงก็เป็นออกดำๆหน่อยนะครับ
นี่เอาไปอีก
นะครับ
เอานี่เป็นหลัก
มาดูข้างในกันนะครับ สเปคของมีดนะครับ ก็ใบยาว10 นิ้วนะครับ10 นิ้วครึ่งนะครับ ด้าม6 นิ้วนะครับ ด้ามทำจากไม้พะยูงนะครับ โมเสส1จุดนะครับหมุดทองเหลือง3จุดนะครับ แล้วรูแล้วเชือก1จุดนะครับ ใบมีดก็ยาว10 นิ้วนะครับ10 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามก็6 นิ้วนะครับ สันหนา6 มิลนะครับ นะครับคมก็บางนะครับ ได้เลียวปลายให้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่8 ขีดนะครับ นะครับ พอที่ใช้งานนะครับน้ำหนักไม่เบาตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ เรื่องนี้ก็ส่งไปอยุธยานะครับ นะครับ รีวิวนอกสถานที่นะครับ วันนี้นะครับ มากินแกงหน่อไม้นะครับ แล้วก็ เพื่อนบอกว่า หลวงพ่ออยากได้มีดนะครับ มาใช้งานในวัดก็เข้ามาหานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับที่สั่งมานะครับ ที่ไว้ใจนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใคร สนใจนะครับ ก็แอดไลน์มาที่ 0844746818 นะครับ จะมีรูปผมอุ้มเด็กอยู่นะครับ เสื้อสีแดงๆนะครับ หรือไม่ก็โทรมานะครับ บางทีทำงานติดพันนะครับ ก็ไม่ได้รับก็โทรมานะครับ
เสื้อมันยาวก็ใส่
ก็ ที่เบอร์โทรที่ 0844746818 นะครับ บางทีก็ รับไม่ทันนะครับทำงานติดพันนะครับ ทำงานคนเดียวนะครับ ก็ขอโทษขออภัย ลูกค้าด้วยนะครับที่
แล้วอันแต้มเลย
รับไม่ทันนะครับ
เออยัดไว้
ก็ ถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์มาถามได้นะครับ โทรมาถามนะครับ โทรมาถามก่อนได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เก็บงานเนียนๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
แต้มสี่เหลี่ยม